กันกันให้ดีๆล่ะ นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ยตายคู่ปะเนี่ย เอาตัว
แล้วกูให้อีกหนึ่งนัดไอ้นั่นไอ้นั่นกูให้หนึ่งนัด อืม
เออ แอกเหรอมึงแอกเหรอมึงแอกเหรอ อืม
เหี้ยเพื่อนกูแม่งรณรงค์ไม่ชอบคนแอค
ไม่ชอบหรอกมึงแอกอะ
เฮ้ยโดนสองเม็ดว่ะเพื่อน อย่างน้อยเม็ดแรกก็โดน พลาดไปเม็ดสอง แล้วโดนเม็ดสาม
ไอ้เชี่ยดิแอกเหรอมึงแอกเหรอ หนึ่งก็สองดึกโอ้หนึ่งก็สองดึก แค้นกูเหรอ
เฮ้ย
แต่พี่เอ้ยเฮลิคอปเตอร์อยู่เอ้าเฮลิคอปเตอร์ตรงเนี้ยเอ้ย
วิกเตอร์เป็นเลเวทมาไง อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมมันจะเดินมาทางนี้ มันไม่ได้แอคไอเทนมันมีเพื่อน ไอ้โง่
เว้ย เจอกูอีกสองตัวนั้น ฟิกเตอร์เอาอะไรมาฟิกเตอร์ ขอนัดหนึ่ง
มันกลัว มันกลัว เดี๋ยวกูไปวางตรงกลางให้ เผื่อพวกมึงแบบ จะทึกทึกทึกโคม <laughs> หนึ่งนัด ลิกเตอร์ เพื่อนตีมังกรอ่ะ เอ้า ไอ้เหี้ยนี่ตีดัก เอาอะไร
มันไม่รู้เดี๋ยวกูทวงให้
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ ลิกเตอร์มันตาบอดเหรอ
มันตาบอด
มันบอดของแท้ป่ะ
<laughs>
แม่งไม่สนใจเลย เอาตายน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายหรอ
เฮ้ย ฟิกเกอร์
ออกฟิก
โดนหนึ่งนัด แก ตามสุดเฉยเลย อะไรแบบนี้ เฮ้ย นาคอสเห็น เมื่อกี้ไอ้เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวกูอุ้ย นาคอส skin ฟรี งี้กูให้ก่อนเลยหนึ่งนัด
เดี๋ยว
โอ้ยเฮียยิงไม่โดนกลับละ
อืมไม่โดนไง
เอา กันกันให้ดีๆล่ะ นี่ไง
เอาโดนด้วยเหรอ
โหดูพูดดิ มึงดูเพื่อนยังสมสวยอะแต่มึงพูดว่าอะไรเป็นเพื่อนกูอะ
สงสัยไงสงสัย
อย่าสงสัย ไอ้ที่นี่อะไรเนี่ย ต้องการอะไร แท็บก็ไม่ดิสไอ้เหี้ยเดินมามึนๆเลย
ยกคุย
อืม มึงหลบให้ได้แล้วกัน มึงกิ้งไป มึงกิ้งไป
ตีเลย
อืม เกือบตาย อุ้ยยิงไม่โดน พอดีว่าหมุนเยอะเกิน มึนหัว ไปละ
เอาเอาเอาอยู่ตรงนั้นนะเอา
เอามึงก็ไม่เอามานะ ไม่วิ่งปิดไปเลย โอ้ยเติ้ล
กูไม่คิด
กูต้อง
อุ้ย
ไอ้ดิเหี้ยแต่มัน flicker ใช่ไหมเมื่อกี้นะ
ไม่น่า
โอเค
เอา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 
โอ้ยไอ้นั่นก็หิวฟ้าฟ้าเฮีย เฮ้ยช่วยด้วย
เอากูโดนตันอยู่เพื่อน
ชิงกาเบลชิงกาเบล เองแล้วโอแล้วแววโอเคกูตายหรือเปล่า เฮ้ย
เล็กตูมาเล็กตูมา
เก็บเลือดแล้วกูไปต่อไงครับ เฮ้ย
เฮ้ยตายคู่ปะเนี่ย เอาตัว
แล้วกูให้อีกหนึ่งนัดได้ไหนนัดกูให้หนึ่งนัด อ
เอือ
ม ไอ้เหี้ยแล้วมันฟิกมาจังหวะซิกคอมกูเกือบตาย เฮ้ยจังหวะนี้ กูได้กินได้กินกระรอก เฮ้ย
ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้
ไอ้
กูว่าจมูกมีปัญหาละ
แม่ง มันไปเล่นกระรอกกับกระรอกมาหรือเปล่า ไอ้เก๋อ
เฮ้ย แอกแอกแอก
โอ้ย
ใครฟิก โอเค
ยิงอยู่ยิงอยู่
ขอนัดหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยโดนตัน
จะตายหมดแล้วเพื่อน
ฝันดีครับน้อง
โอ้ยไม่ยอมหลบหลบ
ไอ้เชี่ย <laughs> มันไม่วิ่งต่อมันเลือกที่จะโดนคีร่าฆ่ามันไม่ต้องการโดนกูฆ่า กูไปซูมให้มันเห็นไง โอ้ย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  ถ้ากูซูมในพุ่มมันมันอาจจะโดนกูอยู่ หนึ่งนัด สองนัด ไหว ยิงไป โอ้โห ฝันดีครับน้อง โอ้ย ตัวตัวอะไรวะ ดูดูดู เรียบร้อย ดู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  เรียบร้อย
อ๋อ
ดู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  คีปคีปยิงคีปสามตัวยิงคีปสามตัว
อ่า อ๋อ
อะไรวะนะทั้งหมด โอเคมันตายแล้ว
โจดโดนอีกแล้วมึงไม่เข็ดสักทีแล้วฟอเรนเนอร์
เขาชอบเขาชอบโดนลุมไงเขาจะเข็ดอะไรล่ะ เฮ้ย
รสนิยมแปลก
เฮ้ย เอาเอา วิ่งให้ไหวอื้อหือแม่งสุด
ๆไอ้เกิงเฮ้ยหุ่นกระรอกกูได้กลิ่นกระรอกไอ้ทีม
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหนเหม็นไหมเหม็นไหม
เมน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  ไปแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อหายไปไหนแล้ว
มึงเอาไปตรวจดูจมูกดูไปบอกแต่กูไอ้สัส
มีจริงไม่ได้โม้
มันไปนานแล้วเปล่าเหลือแต่กลิ่นอะ เอ้าไอ้นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ไงแล้วกูหลบได้ กูให้มึงหนึ่งเม็ด ไอเด็กเหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยระยะไม่ถึงว่ะ
ใครเข้าไป
เชี่ยเต้นไปเดินหา
เอาไปดูได้ไง
เต้นกูขอขออนุญาตแก้มือ
เอา
อืม
เออไม่ว่าก็แปลกอะไรสัก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเขว่ะเพื่อนโทษที
นอกจากจะไปเช็คจมูกลงเช็คตามึงด้วย
เช็คนิ้วกูเนี่ยมันเลยไม่เกี่ยวกับตากูหรอก สงสัยต้องเอานิ้วชี้ยิงไงปกติเอานิ้วชี้ยิงไงเวลาเล่นพับจีอะ
อ๋อ
ช่วยเพื่อนตั้งแต่แรกก็จบแล้วไอ้เหี้ยมาซูมอะไรกันไม่รู้กู เออ
อ๋อ
มั่วเนี่ยมั่วแถวบ้านเรียกมั่วเอ้ยบนบนตัวปิดหน้าปิดหลัง
ไอ้กูได้ยินกระรอก
กูไม่ได้กินนะกูได้กูเห็น ยิง ไปดูไอ้นั่นวิ่งออกมา ข้างแล้ว elsu ข้างตีป้อมเถอะเพื่อนบอกตีป้อมเถอะ elsu ซูมอะไรนักหนาแล้วเฮ้ย หนึ่งทิปสองทิปไหมหนึ่งทิปสองทิปไหม
หนึ่งเรื่องสองดิบ
เฮ
เออ้
ย กูวิ่งวนไอ้เหี้ย
เพื่อนมาไม่ทันเพื่อน
อ่ากูวิ่งกลับมาหามันก็ได้ อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยลูเมีย
เออ
อ้าวอยู่ทางนั้นกันกูยิงทางนี้ เอ้ยเฮ้ยเริ่มไม่โดนละ โอ้ยไม่โดนสามนัดเลยเอานัดที่สี่ กลับบ้านดีกว่า
กูว่ากลับดีกว่าล้างไม่ดีละ
กลับดีกว่า
แม่งยีอยู่เต็มหน้าป้อมมึงยิงสักตัว
มันสะบัดไงเพื่อนมันสะบัด
ต่อไปเป็นสุดท้าย ช็อต
ไอเติ้ล
นั่นไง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 
เอาลูกกูโดดมาโดนของมึง โอ้โหไอสัตว์กูจะรอดอยู่แล้วกูโดดไปโดนอิลูเมียของมึงไอ้เหี้ย กูโดดอย่างนี้อีกแล้ว เออ โดนหนึ่งนัด โดนลิกเตอร์
โดนใคร เมาแน่เมาแน่เมาแน่
ไม่เอากู
อ๋อไม่ใช่มึงนี่หว่า
กูอยู่ระยะโคตรไกลอะรอบเนี้ย
อืม
มันฟิกถึงก็ให้มันฟิกมาไอ้เหี้ย ตีป้อมตีป้อมตีป้อมกูอยากได้อิลูเมียไว้เต้น เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
ใจเย็นใจเย็นอ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ มึงดูนะเดี๋ยวกูเอาให้ดู โอ้โห
กู เอาแล้วใครตีป้อมอ่ะตีป้อมตีป้อมเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยแกเล่นกูตายสัส
เดี๋ยวว่าเล็กตายโห่ไงอย่างเงี้ย
เอาไป ไม่ถึงวะอุ้ยสองดาวนี่มา
อ้าว งั้นมึงกระดาวเท่ากูดิ